เป็นตัวแทนชาวบ้านเลยนะผมมาถามทางสมาคมนะครับเนาะ คือตอนนี้คือชาวบ้านทุกคนอ่ะที่คุยกันรอบแรกชาวบ้านสงสัยเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สินของสมาคม ผมก็ถามก่อนปกติสมาคมเนี้ย จะต้องมีการประชุมใหญ่ทุกปีถูกไหมครับปีละครั้งถูกไหมครับแล้วต้องทำงบดุลและรายงานการประชุมถูกไหมครับฉะนั้นผมถามแทนชาวบ้าน ปี66สมาคมเนี่ยครับมีการ เรียกประชุมใหญ่หรือยัง รบกวนท่านตอบใส่ไมค์ให้ชาวบ้านได้ยิน
นะครับ ท่านถามนะครับว่าในปี66นะครับ สมาคมได้ประชุมใหญ่หรือยังนะครับตรงนี้นะครับผมก็นำเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่า ในปี66นะครับในเรื่องของงบดุลนะครับเรายังไม่เรียบร้อยนะครับก็ยังไม่ได้ประชุมใหญ่นะครับยังไม่ได้ประชุมใหญ่สามัญครับ
แล้วเหตุผลนะครับเหตุผลที่ยังไม่มีการประชุมใหญ่ก็ดียังไม่มีการทำจัดทำงบดุลของสมาคมในปี66เพราะอะไรครับ
นะครับตรงนี้ เพราะว่าของเรานะครับมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเงินนะครับบัญเงินที่เรามีอยู่นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ในเรื่องของบัญชีอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะจัดการประชุมใหญ่ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของเงินและก็ในเรื่องของ เอกสารนะครับที่เราทำไว้นะครับมันก็ยังไม่ครบและก็ไม่ถูกต้องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับ พนักงานนะครับเกี่ยวกับพนักงานท่านหนึ่งนะครับที่มีการทุจริตไปนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับแล้วก็เลยเกิดปัญหาที่เรายังประชุมใหญ่ไม่ได้นะครับ
ทุจริตไปกี่ล้านอ่ะ ตรงนั้นน่ะ คือข้อมูลพวกนี้ผมมีหมดผมรู้วันที่ศาลพิพากษาด้วย อันนี้ไม่เป็นไรอ่ะผมถามย้อนถามต่อแล้วปี65ล่ะครับ65เนี่ยมันมีปัญหาไหมสมาคมมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีปุ๊บแสดงว่าต้องมีการประชุมใหญ่ต้องมีการประชุมใหญ่ต้องมีการจัดทำงบดุล
มีครับ
ฉะนั้นผมถามอดีตแล้วกันอ่ะปี65เนี่ยตัวสมาคมอ่ะมีกำลังมีรายได้สุทธิกำไรสุทธิ ยังไงขาดทุนหรือยังไง แทนชาวบ้านหน่อย
ปี65นะครับปี65นะครับเรายังมีกำลังอยู่ครับเรายังมีเงินทุนอยู่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ตอนนั้นจะมีอยู่ประมาณ4 ล้าน
4 ล้านใช่ไหมครับ4 ล้าน
ครับ รายได้ของสมาคมนะครับประมาณ4 ล้าน
แล้ววันนี้ เอางบดุลมาแสดงให้ชาวบ้านดูได้ไหมครับเอามาไหม
ตรงนี้ในบัญชีนะครับตอนนี้ในบัญชีนะครับมันจะเหลืออยู่70,000 กว่าบาทนะครับ
ไม่ใช่ผมถามงบดุลนี่ปกติอะทุกปีประชุมเสร็จต้องทำงบดุล
อ๋อ อันนี้อยู่กับนายทะเบียนครับ
แล้ววันนี้ท่านเอาคือมันต้องมีสำเนาอยู่ที่อาคารตั้งของสมาคมอยู่แล้ว วันนี้ท่านเอามาแสดงได้ไหมเอามาไหม
วันนี้ไม่ได้เอามาครับ
ไม่ได้เอามาไม่เป็นไรเดี๋ยว ท่านบอกเหลือ4 ล้านเนาะแล้วปี66 คนที่เป็นการเงินโกงไป3 ล้านผมรู้เหลือประมาณล้านเศษแล้วช่วงปี66เนี่ยมีการจ่ายเงินให้กับชาวบ้านบ้างไอ้ที่เคสที่ว่าขออนุญาตนะเคสที่เสียชีวิตแล้วอ่ะ ทางสมาคมมีการจ่ายไหมครับช่วงปี 66 จ่า
จ่ายครับปี 66ก็จ่ายครับ
ยไปประมาณกี่แสนครับ
ก็บางรายนะครับบางรายก็จะได้ไป แสนกว่าบาทบางรายก็ได้ 90,000 กว่าบาทบางรายก็ 50,000 กว่าบาทนะครับ
แล้วผมย้อนถามนิดนึงปี65เนี่ยตอนที่ท่านจัดทำงบดุลอ่ะท่านให้ผู้ตรวจสอบบัญชีมาตรวจสอบถูกไหมต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีถูกไหมครับ
มีครับ
ทำไมปี66ท่านไม่เอาผู้ตรวจสอบบัญชีมาตรวจสอบนะครับ
พอดีเรายัง
คือโดยหลักอันนี้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีนะไม่ได้จบนิติศาสตร์มาแต่ก็พอมีความรู้เบื้องต้นอ่ะไอ้หนี้ที่ ลูกจ้างหรือกรรมหรือ นี่แหละทางบัญชีอ่ะทางพนักงานบัญชีของสมาคมอ่ะครับมีการยักยอกไปอ่ะคือทางบัญชีเขาสามารถทำบัญชีในส่วนนั้นได้มันไม่จำเป็นจะต้องรอว่า คนใน ที่ทำงานของสมาคมอ่ะ เอาเงินไปแล้วอ่ะปีนั้นทำงบดุลไม่ได้นะท่านต้องลองไปปรึกษากับออดิตดูนะผู้ตรวจสอบบัญชีดู ไม่งั้นอันนี้ อัยการไม่ได้ขู่นะมันจะมีกฎหมายที่ว่ามีความรับผิดของนิติบุคคลอยู่ กฎหมายเขาบอกขั้นตอนว่ากรรมการต้องทำอะไรบ้างแต่ละปี อันเนี้ยท่านบกพร่องนะอันนี้คุยกันตรงๆเลยนะครับเนาะ คุยกันตรงๆว่าตอนปัญหาตอนนี้ที่ชาวบ้านเขาสงสัยเนี่ยหนึ่ง เงิน มันเหลือเท่าไหร่ ท่านแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ไหมคือชาวบ้านเขาอยากรู้ก่อนเขาไม่อยากรู้หรอกว่าจะแก้ยังไงแต่เขาอยากรู้ก่อนว่าเงินเท่าไหร่ ท่านสามารถเอาผู้ตรวจสอบบัญชีมาตรวจสอบได้ไหม
นะครับสำหรับเงินที่มันมีเหลืออยู่สมาชิกตรงนี้มันมีอยู่800 คนนะครับ800 กว่าคนที่มีเงินสงเคราะห์ศพล่วงหน้าอยู่กับทางสมาคมนะครับนอกนั้นไม่มี นอกนั้นติดลบทั้งหมดครับ
แล้วติดลบทั้งหมดอันนี้ถามอันนี้ ถามแทนชาวบ้านนะครับ สมาคมดำเนินการอย่างไรบ้างครับ อันนี้ที่ผ่าน
ก็ทำหนังสือแจ้งไปครับ
แจ้งไปก็คือมีโนติสภาษากฎหมายเรียกโนติสเลยเนาะผมพูดภาษากฎหมายกับภาษาชาวบ้านผสมกันเนาะถ้าไม่เข้าใจก็
ส่งไปกี่ครั้งครับ
อย่างน้อย3 ครั้งแต่ว่าเกินทุกคนครับเกิน 3 ครั้งทุกคน
แล้ว ชาวบ้านที่ไม่จ่ายท่านทำไงท่านก็ปล่อย โล่งเลยเหรอครับหรือยังไง
ตรงนี้เขาไม่มาจ่ายผมก็ทำหนังสือแจ้งไปเมื่อเขาไม่มาก็ ไม่รู้ว่าจะทำ
เอาไม่เป็นไรอันนี้ผมให้งบการดุลปี65มาแล้วเหลืออยู่4 ล้าน พี่ครับพี่เงียบหน่อยพี่เงียบหน่อย
พี่เงียบก่อนนะเงียบก่อนของงานเยอะต้องใช้เสียงครับ